สวัสดีครับ ตอนนี้ เราอยู่ที่วัดศรีเทพนะครับ วัดธรรมยุทธ์ของจังหวัด นครพนมนะครับ เป็นพระอุโบสถที่สวยมาก
แจ้งไปยังรถกระบะ
ผมจะนำท่านผู้ชมไปดูการ
ทุกคันนะครับ
ทำโรงทานของพี่น้องชาวไทย
ที่จอด
จังหวัดนครพนม
ด้านหน้า ห้องประชุมนะครับศาลา
เป็นโรงทานท
น้องนางนึกนะครับ ให้เคลื่อนรถี่
มาให้บริการแก่ญาติพี่น้องนะครับ
โดยด่วนตอนนี้นะครับเพราะว่าจะจัด สถานที่เพื่อ
ก็แม่ครัวกำลังทำรายการอาหารอยู่
ถวายการต้อนรับนะครับพระเดชพระคุณพระธรรมวิสุทธาจารย์
ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยนะครับ ผมจะทำ
8 นาฬิกาหลวงพ่อ
YouTube โทษนะฮะ มาจากไหนครับ
โอ้ยคนสวยคนสวย
มา
วัดอรัญค่ะ
จากไหน วัดอรัญนะครับ
ของวัดอรัญค่ะ
จังหวัดนครพนมเลยใช่ไหมครับครับครับโอเคนี่ของวัดอรัญของจังหวัดนครพนมนะครับ
ของพระอาจารย์จ้า ของอาจารย์ สุเมโท
ขออนุญาตนิดนึง อันนี้เป็นข้าวจี่นะครับ ข้าวเหนียวอาหารหลักของคนอีสานมาจากไหนครับ ขอสายหน่อย
จ้า
นครพนมบ้านม่วงค่ะ
โอเคครับ อันนี้ข้าวจี่ครับข้าวจี่
วันม่วงเหรอโอ้ของครูบาอะไรวะ
ครับ ผมจะไปทำ YouTube ให้นะครับ
มาเด้
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เอามาชมนะครับ นี่คือน้ำใจของชาวไทยนะครับ ผม ขออนุญาตนะครับ มาจากไหนครับ ขอสัมภาษณ์หน่อย
ป่าอุดมสันติธรรม
บอกไปเลยนะครับ มีร้านขายของไหมหรือว่าไม่มี
ไม่ใช่ค่ะโดยทำโดย
อ๋อเป็นของครอบครัว
ค่ะไม่ใช่ของพระ
ครับครับ ครับของพระขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลนะครับ ขอบคุณครับผม
วัดป่าอุดมสันติธรรม
ครับขอบคุณครับ ส่วนนี้เป็นอาหารนะครับ ขอเรียนถามนะครับ มาจากไหนครับ ขออนุญาตครับ ดังๆนะครับ ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวจะได้ออกทีวี
อำเภอนาว่าครับ
ครับคุณนาว่านะครับครับ โอเคนะครับ วันนี้เป็นกับข้าวขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้ำ มาจากไหนครับ ผมเดี๋ยวผมจะทำ YouTube ให้
มาจากธาตุพนม
ธาตุพนมครับ
ท่าพนมนะครับ ของผมเป็นพอทีวีนะครับ แล้วก็เราวันนี้พาพระมาก็ขออนุญาตนะครับ ครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาจากไหนครับผม
มาจากอำเภอธาตุพนมค่ะ
ครับครับผมเขา
11ค่ะ
มามีข้าวจีอย่างเดียวบ่
มีคนที่มีหลายค่ะแม่นมดแถว
อ๋อแมนครับ
วัดขอแก้วอัมพวันค่ะ
ครับครับขอเก็บภาพเลยนะครับ ผมจะไปทำ YouTube ให้นะครับผม
ค่ะ
ครับ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ยิ้มหน่อยคนสวย
โอเคสวัสดีครับ คุณป้ามาจากไหนคุณป้า
ป้ามาจากไหน ธาตุพนมค่ะ
ครับครับผมครับ ขอบคุณมากครับ ครับ
เยอะเลยวัดเกาะแก้วอัมพวันเยอะเลยค่ะโรงทานเยอะ
ครับผมครับ โอเค เป็นไงครับ อิ่มแล้วเหรอครับ อิ่มแล้วเหรอ
ค่ะ
<laughs> โอเค ผมจะไปทำ YouTube ให้
ค่ะ
ครับผมครับ ขอบคุณมาก นี่คือน้ำใจของคนไทยนะครับ ผมอยากจะให้แฟนเพจทั่วโลกทั่วอีสานได้ดู ขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยภาคอีสาน นะฮะ เวลาผมพูดไป ผมก็จะไปแฝะพวกอิสลามเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าผมต่อต้าน ครับ ขออนุญาตครับ มาจากไหนครับผม
ธาตุพนมค่ะ
ธาตุพนมนะ
แก้วอัมพวัน
ครับ ครับผมครับ เป็นข้าวเปียก ข้าวต้มบ่ข้าวต้มหมู ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอไว้เพียงแค่นี้นะครับพอพอทีวีขอบคุณครับ เดี๋ยวผมจะทำ YouTube ให้นะครับ เดี๋ยวจะส่งให้